ชืบ สวัสดีครับวันนี้เราถ่ายวิดีโอไว้นะ บัวบานจะออกไปเดินกับ เลิศรักเนี่ย เสร็จน้องๆก็จะไป เกี่ยวหญ้าต่อนะ ไปนี่ไปออกไปละ โอ้โห หางเลือดรักใหญ่กว่าหางบัวอีก ดูอะ หางเลือดใหญ่มากครับ แต่ว่าหางบัวยาวกว่า เออไป ไป
ไม่รุ่นใครนะไม่ต้องอาบ
แค่นั้นมัน โอ้เดี๋ยว หาโน่น อย่าง ทีมงานน้ำบาไปน้อง ก็ได้คันน็อตไปเด้อวะ ขาไม่ได้ขันน็อตไว้นะ เตะนะ ไอ้ฉีโอ้โหดูว่า นาโนมา อะไรวะเนี่ย หญิงต้องมาเจออะไรแบบนี้ แก๊งหมาวัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมลุมมาตุ้ม ตุ้มนี่ตุ้มตุ้ม ไอ้นักเลงหลาย มากระเสียเด้ เอ้ยตู่มึงขึ้นมาช้าแท้กำลังจะวิ่งไปช่วย กำลังวิ่งไปช่วยพะนะ วิ่งไปช่วยพะนะซอยนั้นซอยนี้ มาบอก เดินแบบเก่งเกรง วิ่งได้วิ่งแล้ว เออ มาวัดใช่ไหม เออหูยูหูยูนะเออไปไป หนีแล้ว อืม เขาแซ่ว่าไปต้องขี้เดี๋ยวปีดอุ้มมาเลยเขาว่า มาครับอสมครับผม
มังอาบน้ำเสร็จพอดีเลยหาเพื่อนเดินพอดีเลย
หาเพื่อนเดิน
อืม ไปชาวถิ่นนี่ โอ้ เออ
วัวเดินต้อยๆ เดินไปหาตาลุนแล้วก็เดินกลับนะครับ วันนี้ เดินในทางที่ดีๆนะ ทางที่ดีคือทางลาดยางวะ ดีกว่าลาดยางคอนกรีตครับ โอ้ชื่อร้อง เดียไปตัดหญ้าครับกับ อาหำ แล้วก็ ตาสมพร
ไปใส่บ้านบนนี่
แมน อุ้ยพอดีเลยเจ้าของหญ้าเข้ามานี่
นะ เป่าหมด
บ้านบอลนะบ้านบอล
โอ้ แล้วเราจะไปตอนไหน
<laughs> เดี๋ยวเดินเสร็จก็กลับครับไปตัดหญ้าเหมือนกัน
เนี่ย
แก๊งนี้ เอ๊ะบัวเป็นไรเนี่ยเมย์เนี่ย
อืม เออ
จัดให้สักดอกสิบัว
เดี๋ยวจะลงก่อนไปแข่งกับหมาน้องหมา มาเล่นเลย
บัวบอกบัวไรเซิง แม่นน้องไผ่
ปล่อยปล่อยแล้วเอาที่บัวแล้ว
อืมน้องโนน้องโนเนาะ บัวดมจริงจังมากครับ
เก็บ คุณ
กำลังดม ดากเมดีๆ
อะไรเยอะน้องหมามีอะไรกับน้องหมาอันนี้เยอะเยอะ เก็บเก็บ ไป เออ มาเร็วมาเร็ว มาสิ นะครับ เห็นหนึ่งต้องเห็นสอง เห็นสามเห็นสองเห็นสองต้องเห็นสาม
อืมชื่นใจร้อง
เรียบร้อย สามตัวสี่ตัว เอาไปสักยังให้ อาจารย์บัวหน่อย
อืม
นะครับ รอยสักหน้าผากอ่ะ
นะ นะจังงัง
อะไรน่ะ
สังคังนะมามิ
สุดรอสุดรอ เออ เออเลิศรัก อะไรเลิศรักเออ งานเลิศใจแล้วเลิศรัก
อืมอืม อืมเมย์วิ่งนี่เมย์
คือคอแห้งแล้วเนาะ
วิ่งไปสามบ้านนี่เมย์
เลิศรัก หน่วยการเริ่มคือคอแห้งแล้ว
ไปเมย์สามบ้านเลย เมย์วิ่งสักสามบ้านนะเมย์ ไปแล้วไปแล้ว
ใหญ่ตาใหญ่ยางก่อนไหม เอออันนี้ โมเวชวนเลยโมแน่แน่แน่ไม่มีพารถขึ้นตามแล้วจะบอกให้
เอฟ ซี เพย์พอน เอฟ ซี เพย์พอนเราเราถือใจเลย
ใจ
เพราะว่า กระท่อมถือกฎหมายเราถือใจถือใจ
คุณนะ
เออ
จากมือหนึ่งมือหนึ่งไปหามาของได้หลาย
สมุนตามไฟแดงกับมืด
แน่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  ใจเย็นด้วย แน่แน่อย่าวิ่งนะแม่
เออ เฮ้ยมามามา
หันหน้ามาหันหน้ามาใจเย็นๆครับ
ปัญหาเรื่องเขาเรามาน้อยมาน้อยขนาดสามหกตัว หกตัวว่ามาหน่อยพี่น้อง
นี่เป็นไงคือ
หกตัวว่ามาหน่อย
มั่นใจมาก
เมย์ไปเลยเมย์ไปเลยเมย์ เมย์ไปแล้วเมย์ไปแล้วสามบาทเลยเมย์ ยานโสมันขาดนะ สวยหน่อยไหม
เขาไปติดขยะดู
เที่ยวอย่าง
โอ้ย
ไม่นี่อะไรเดินเคียงเคียงเคียงอยู่นี่ เออ
หลังเพื่อนครับวันนี้
เออมันอยู่หลังเพื่อนใช่ไหม หัวหัว กำเลยกระยานโสชินขาดวะคิดพออยู่
สวยหน่อย
สวยหน่อยนึง
ครับเลยวะ
เออ
มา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 นี่เร็ว โอ้ดูดิเขากลับแล้วเขากลับแล้วเยอะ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 
มาแล้วกับแล้ว เออ
ไปไป
เอาเมย์ไม่กลับเหรอเมย์เดินเล่นต่อไปแล้ว เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะผม สวัสดีครับ